ถ้าเกิดเทปนี้ อี พี นี้มียอดวิวถึง ห้าแสน มิ้นจะใส่บิกินี่
พายุมาต้องต้องต้องกอดกันต้องพายุมาต้องกอดกันว้าพายุว้า
เอ้ยขอจับมือได้ไหมอะกลัว
อ๋อได้ได้ครับอ๋อจะจับได้ครับ
ต่อให้พี่ไนท์บอกว่าไม่มีอะไรกลัวไว้ก่อน
เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำล้างมือแล้วครับใช่
โอเค
ผมไม่เห็นมีทางออกเลยอ่ะเขาหลอกเราอ่ะไม่มี
มันไม่มีทางออกแล้ว
มันต้องมีประตู
ทางออกอ่ะฉันมองใครไม่เห็นแล้วใครใครบีบคอฉัน
ริบบิ้นจ้าโอป้า
เออ
อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ใช่ไหมได้
ว้าว
อ่าใช่โอ้ยไม่เป็นไรนะโอ้ย
เออตกใจจังเลย
เราเคยมีประสบการณ์ที่สองผู้สองสาวมารุมจีบเราไหมผู้หญิง
ไม่มีนะ
แล้วเรามีแพ้ทางคนแบบไหนไหมสเปคสเปค
ค่อนข้างเสียอาการครับถ้าเจอคนที่แบบกล้าบุกเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับบุกจีบก็จะก็จะก็จะเขินๆหน่อย
ห้ามให้สองสาวรู้ตัว เธอจะต้องทำยังไงก็ได้ให้มิ้นท์หรือพลอยเนี่ย
อ่า
พูดคำว่า คิวเทโอปป้า
โอ้ง่ายมากง่ายมาก
ใครที่ทำได้ก่อนคนนั้น
เป็นแฟนเลยใช่ปะ
ไม่คนนั้นต้องโดนทำโทษ
อ๋อเหรอ อ๋อโดนทำโทษอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
พร้อมหรือยังที่จะไปเจอกับสองสาว
พร้อมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับพี่คิวเทโอปปะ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 
ะ อ๋อต้องมาปะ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 อย่างเงี้ย
มึงป้าป้าไป
อ่าใช่ครับจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับ안녕하세요สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า
อ๋อเหรอเอายังไงนะสวัสดีมินอบออนนี่ปะนี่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 
อ่ะบอนนี้
ก็
อนนี่
ออนนี่
อ่าใช่ใช่
นี่นี่นี่
โอเคหนึ่งสองสามสวัสดีครับผมวันนี้คือคิวเทโอปป้า ได้ป่าวะ
เฮ้ยผมชอบ energy สาวสองคนนี้มากเลยครับ
ตอนที่เราเจอกันแต่กี้เราพูดคุยกันด้วยแบบคนปกติคุยกัน
อ่า ปกติคุยกันใช่ปกติอะไรอย่างเนี้ย
ห้าสี่สามสองคือเขามี energy ที่แบบปึ้ง
อืม ใช่ใช่ปกติผมไปเดทกับสาวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่แบบเจอใครแล้วก็แบบสวัสดีครับผมคิวเทโอปป้านี่ที่เจอนะครับวันนี้เรามาเดทกันนะครับ
ไม่เป็นแบบนี้
ไม่ <laughs> ไม่ทำอย่างนี้ใช่
เอ้ยแต่มันก็โอเคอยู่
ถามเรื่องความรักดีกว่า
ใช่สถานะตอนนี้เป็นไงบ้างบอกได้ไหม
ครับผม ถ้าถ้ามารายการนี้ก็ต้องโสดอะครับใช่
เออถูกต้องใช่ครับ
โอ้ย
เอามาโสดโบยนะครับทุกคน
ชอบผู้หญิงแบบไหน
ผู้หญิงแบบไหนเหรอ
หน้าตาก่อนเลยปะ
ตอนเด็กก็เหมือนจะแบบเอาหน้าตามาเป็นอันดับแรกก็ส่วนหนึ่งนะชอบคนแบบหน้าตาตอนนี้ก็ชอบแต่ว่าแบบไม่ได้เอาเอ่อหน้าตามาเป็นอันดับ
แล้วตอนนี้ไม่ชอบเหรอ
อันหนึ่ง
แรกไงใช
อ่าเป็นอันดับ
อ่าอยากรู้ว่าความรักครั้งแรกอะเป็นยังไงตอนนั้นเล่าให้ฟังได้ปะ
่ อ่า ความรักครั้งแรกเหรอตอนนั้นก็แบบว่าทุกอย่างมันครั้งแรกหมดเลยนะเขาก็สอนเราหลายอย่างเลยเนี่ยแฟนคุย
ความรักครั้งแรก
ว้าว
กันต้องเธอกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรียกแบบ
กับเขา
เออ
ตัวเองเขาเธอกับเขา
ใช่ วิธีพิมพ์แชทอะไรจริงๆอ่ะผมอ่ะพิมพ์แชทไทยแทบไม่เป็น
อืมจะคุยภาษาอังกฤษ
ใช่ ใช่คุยแต่ภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยอยากคุยกับเขาไง
อืม
เอออยากจีบเขาอยากคุยพยายามฝึกพิมพ์
ก็เขาก็สอนทุกอย่าง
แสดงว่าตอนนั้นคุยกับคนไทย
ใช่คุยกับคนไทยเนี่ยแหละตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบคลั่งรักจัดเลยอ่ะ
อืมอืม อื
เออเป็นคน
เฮ้ยผู้ชาย
ม
แบบนี้
ข้างรักเหรอ
อยากอยากรู้ว่าเวลาข้างรักทำยังไงอ่ะเอ้ยเธอ
อ่า เธอ ฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะ
ชอบไหมถ้าเกิดผู้หญิงแบบเนี้ยแบบ
อ่ะ
เธอเธอ
อุ้ยชอบมากชอบมากเป็นคนติด skinship มากๆคือแบบบางครั้งนะคลั่งรักจนแบบงานการไม่เอาไหนแล้วอะ
คือมีปะเพราะว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหม
อ่า
วันนี้ต้องถ่ายงานวันนี้ต้องถ่ายงานแต่วันนี้แบบอุ้ยอยากอยู่กับแฟนมากเลยวันนี้ทำไง
อ่า ทำงานให้หมดเนี่ยแหละก็คืออัดงาน
อ่ะก็ถือว่ารับผิดชอบอ่ะ
เอ้ยมีความรับผิดชอบอยู่
อัดงานให้หมดแล้วก็ ฉันจะไม่ทำอะไรวันนี้จะอยู่กับแฟนพอผมรู้สึกว่าแบบยิ่งคลั่งรักก็ยิ่งมีความห่วงนะห่วงเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยห่วงห่วงห่วงอะไรอย่างเงี้ย
เป็นห่วงเขา ก็เป็นแฟนที่น่ารักนะที่บอกว่าห่วงอ่ะ
เออน่ารัก
อืม
ห่วงหรือว่าหึง
ผมว่ามันคล้ายๆกันนะมันมีทั้งสองอย่างอะห่วงด้วยหึงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย และเห็นแฟนเราไปอยู่ใกล้ๆคนหล่อกว่าก็จะแบบว่า
มีมี
มีอาการ
มีอาการเลยใช่ตอนนั้นมีมีมันมันหึงใช่ไหม
มีอาการ
มันหึงใช่ไหม
หึงอ่ะเออ
หึงมันไม่ไม่เหมือนหึง
หึงหึง
หึงหึง
หึง
หึงนั้นพึ่งพึ่งบินหึง
ไม่หึงแปลว่าหมิ่นหึง
เออ
เหม็นหึง
ภาษาไทยโคตรยากเลยว่ะใครใคร
หึง
เออจริง
ทำภาษาไทยวะเนี่ยงงมากเลย
ใครทำภาษาไทยวะเป็นสายเปย์ปะ
โอเคโอเค
สายเปย์ใช่สายเปย์
ซื้อของให้แฟน
จริงๆทุกวันนี้ก็ยังมี ยังมี mindset ว่าแบบเรามาอยู่กับใครอะไรอย่างเนี้ยไม่อยากให้เขาเสียตังค์สักบาทใช่
โอ้ยไม่อยากให้ผู้หญิงเสียตังค์สักบาท
ไม่อยากไม่อยากให้เสีย
แสดงว่าเป็นมิสเตอร์เพรู
ก็เปย์จริงๆเขาเขาอยากได้อะไรจริงๆอ่ะผมก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยนะยังไม่ได้เจอ
แต่เราไม่อยากได้เงินไหนเราอยากได้ใจเธอ
โอ้ย
อยากได้ใจเหรอโอ้ใจมันมีให้อยู่แล้ว
ว้าย
ของมันลองลงมาค่ะน้องๆ จริงก็ไม่ได้ไม่ได้ออก
จาก research แล้วบอกว่าโดนขโมยของ
อ่าใช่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 เคยโดนขโมยของ
เป็นแฟนแล้วตอนนั้นอะ
ไม่ได้เป็นแฟนแต่ว่าคุยกันเนี่ยแหละเออไม่ได้ออกสื่อนะคนเนี้ยแต่ว่าเขาก็แบบเข้ามาในจังหวะที่เราทุกข์มากใน
คุยคุย อ่า
เราดาวมาก
ชีวิตเนี่ยแหละเราดาวมากแล้วผมรู้สึกว่า happy มากนะแต่ว่าสุดท้ายผมอยู่ไปสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือน acting ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้สึกได้ว่า
อ่
feeling ที่
เออ
า
เขามีกับเรามันไม่ real มันเหมือนเขา acting ตลอดเวลา
ใช่ใช่มัน มันไม่ real มากเพราะว่าคือคุยกันแป๊บเดียวเองจริงๆนะอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็แบบว่ามาอยู่กับเราทุกวันเลยคือกลับมาบ้านเขาก็อยู่บ้านแล้วแล้วสักพักอะผมก็บอกเอ้ยไม่ต้องมาแล้วนะเออเพราะตอนนั้นใจเราก็รู้สึกว่า
อ่ะฮะ
แบบไม่อยากเชื่อใจใครเท่าไหร่เออเพราะเราก็เพิ่งแบบว่ามีแผลมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้แผลจากผู้หญิงนะแต่แผลจากคน
อ่าฮะแผลแผลจากรอบสิ่งรอบข้างแล้วคนที่
เออแผลจากคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ทักมาคนรอบตัวผมเพียบเลยแบบบอกว่าสร้างเรื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยให้แยกจากผมทุกคนอะไรอย่างเงี้ยอืมก็มีเหตุการณ์แบบนั้น
อุ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะ
โอ้ยเจ้าแม่มายาและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยแบบเรารู้สึกแบบได้ข้อคิดอะไรบ้าง
อ่า ข้อคิดก็คือคนที่เข้ามาตอนที่เราแย่ที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นคนที่อันตรายที่สุด
เฮ้ย ดี
จริงๆจริงๆจริงๆใช่
ดีเพราะว่าเราส่วนใหญ่เราจะคิดว่าคนที่เข้ามาหาเราช่วงที่เราแย่ที่สุดอะคือคนที่รักเราและดีกับเราแต่จริงๆอะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป
อืม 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 ใช่ใช่ใช่ตอนเราทุกข์เราต้องพยายามกลับมาไม่ทุกข์ก่อนเพื่อจะเริ่ม
ใช่
ความรักใหม่อืม
ถ้ามีแฟนใหม่เงี้ยจะเปิดตัวไหมครั้งนี้หรือว่ารอบนี้จะเก็บเป็น
อ่า
private
ตอนเนี้ยความรู้สึกผมอะไม่อยากเปิดเท่าไหร่ YouTube ก็เป็นอาชีพผมเนาะ
อือฮึ
เออก็เป็นถ่ายคอนเทนต์สนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแฟนก็เป็นความรักในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งเราก็ลืมความสัมพันธ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราผ่านคอนเทนต์นี้แล้วก็มาเห็นความสัมพันธ์เนี้ยแต่ความเป็นจริงของความสัมพันธ์ที่มัน
อ่าอ่า อือฮึ
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงแล้วไง แต่ว่ามันผ่านคอนเทนต์นี้เฉยๆ
อืม แล้วถ้าเกิดสมมติว่าตอนมีแฟนแล้วแฟนแบบว่าเธออย่าทำคอนเทนต์กับผู้หญิงคนอื่นได้ปะ
อืม ครับ อ๋
อะไรเงี้ย
ออืมถ้าผมรักก็
จะยังไง
ก็คงไม่ทำอ่ะมันจะแปลกๆนิดนึงอ่ะ
อ๋อเราก็ไม่อินเอง เราก็ไม่อยากแซวเราก็ไม่อยากเล่นเอง
เออเราจะแบบไม่ค่อย พอจะเล่นแรงใช่ปะหน้าเขาก็แวบมาตลอดอ่ะเอ้อแบบโอ๊ย
โอ ยน่ารั
แล้ว
ก
อืม
แล้วแล้วไงหน้าแว็บมาอะทำคอนเทนต์อยู่
ใส่เส้นอยู่ก็แบบ
ไอ้มองหน้าเราดิ
เอ้ยมีอะไรติดผมแบบเอ้ย
ไม่ทำละ
อ้าวโอ้โห้
โอ ยลงโทษตัวเองอีก เคยเล่าถึงแบบความรักที่ไม่ดีใช่ไหมแล้วความรักที่ดีแล้วแบบประทับใจของเราอะ
โอ้ไม่เคยเล่าเลยนะเนี่ย
เอ้ยต้องเล่าแล้วต้องเล่าให้รายการฟีลแฟนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเขาไม่ดีแล้ว เราเรา
มันจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้ว่าแบบเอ้ยอันนี้ประทับใจดีอะไรอย่างเงี้ยผมเจอคนหนึ่งที่แบบว่าโหนั่งฟังธรรมด้วยกันน่ะ
ฟัง
ฟัง
ธรรมะ
ธรรมธรรมะเห
ธรรมะเหรอ
เออนั่งฟังธรรมะด้วยกันน่ะนั่งฟังเสร็จก็มานั่งคุยกันน่ะ
รอ
แล้วเป็นยังไง
ยังไงก็
เฮ้ยมันเป็น deep talk อะไรที่ดีนะ
เฮ้ยมัน มันแปลกมันมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากดีนะสำหรับผมใช่เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังอยู่แล้วผมไม่ต้องมาเก่งว่าเขาจะอะไรหรือ
อืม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 เพราะ
ชอบหรือเปล่า
เปล่าเออแบบเขาจะแบบเบื่อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จะคิดยังไงกับเราเออ
บางทีก็ไม่ได้อินกับสิ่งที่เรา
ใช่ใช่ใช่
ที่เราทำ
ชอบแต่ถ้าเราอยากมีแฟนเราก็อยากให้แฟนชอบในสิ่งที่เราชอบด้วยหรืออย่างน้อยก็ไม่ว่า
อืม อืม อืม
เออ อย่างน้อยก็
ใช่
เนาะ
คือแบบไม่มาพูดอะไรที่แบบ negative ใช่ใช่ใช่
มาแขวะอะไรอะไรของเธออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็ต้อง support กัน
อืม แปลกใหม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคิวเทคือคนไทยเลยนะ เรารู้สึก เพราะว่าเกิดแล้วก็โตที่ไทยเลย
ก็ ใช่จริงๆอาอากาศแรกตรงทองหล่อโรงโรงพยาบาลคาเมเลียนน่ะ
ตรงนี้เลย
เนี่ยหลุดออกมาปั๊บอากาศ อ่าทองหล่อ
เชียงใหม่เชียงใหม่
อ่า
เชียงใหม่แล้วอากาศเชียงใหม่
โอ้เป็นสาวสาวเชียงใหม่
ลมหายใจเชียงใหม่
แม่นเจ้
คนเมืองเจ้า
เอาว่าแล้วทำไมถึง
า
อู้กับเมืองได้กับเจ้า
สวยสวยสวยยาวขนาดนี้
สวยอะไรนะ
สวยแต่ไม่สวยนะ
สวยยาว
ไม่ยาว อะไรมายาวร้อยหกห้าเอง
โอ๊ยหมายถึงสัดส่วนโมเดล
อ๋
นึก
สัดส่วน
อ
นึกว่าสันหลังยาว
โอ้มือขอโทษครับ
คนเชียงใหม่ตัวยาวเหรอ
ไม่ยาวเราก็คนเล็กนะ
ผมรู้สึกว่าคนเชียงใหม่อ่ะมีรูปลักษณ์ที่เหมือนนางแบบ
เหรอ
หรอ
เออ
เพิ่งครั้งแรกที่
พูด
มีความขาว
คนได้ยิน
กันแล้วเหมือนกัน
ไม่
คน
ที่ความว่าเรานางแบบ
ได้ยิน
มีความขาวแล้วก็มีแบบหุ่นสัดส่วนมันดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะส่วนตัวรู้สึกว่าสาวเชียงใหม่มีเสน่ห์ใช่
เหรออย่างนี้ต้องแบบน่าฮักนะเจ้า
มีเสน่ห์ใช่ใช่ นะฮักนะ
นะฮะ
เออบ่บ่เป็นหยัง
บอกเป็นอย่างดัด
อ่ะอ๋อ
เอ้ย
อีสาน
อีสานอีสานบ่
ดัด
อีสาน
นี่อ่า
อีสานบอกเป็นอย่างมาพังทลายความฮักของเราได
อ่า ซอได้
บอ้มีอีหยังมาพันทลายคนละเพลงแล้ว
หยังมาพังทลายคนละเพลงแล้วเธอ
<laughs> บอกเป็นหยังมาพังทลาย เดี๋ยวเราจะมาทายคำถามกัน
อ่าครับ
ทายใจโอปป้า
มาดูกันว่าสองสาวนี้ใครจะมาทายใจผมได้ตรงกว่ากันนะครับระหว่าง
จะรู้ใจฮะ
เออ
คุณมิ้นกับคุณพลอยนะครับ
คุณคนพลอย
จากสาวเหนือนะครับ
บัดใจคนเชียงใหม
บัจใจคนเชียงให่ม่บัจใจบัจใจเกาหลี
บัดใจบัดใจเป็นคนเชียงใหม่แต่อ้ายเป็นคนในใจเปิ้ลเนอร์
บัจใจเป็นคนเชียงใหม่
โอ้
แอปเปิล
ย ฉันกับเธอ
ตั๋วรักเปิ้ล
ตัวรักเปิ้ลก่อ
เออ
เออ ตั๋วรักเปิ้ล
ตัวรักเปิ้ลก่อ
เออ
เธอรักฉันไหม
ครับ
ตั๋วรัก
โอเค
คิวเทโอป้าจะมองสาวแบบไหนก่อนเป็นอันดับแรก
อืม
ข้อ A แต่งตัวเก่ง ข้อ B ขาสวย
อุ้ย อ่ะอันนี้ก็ได้
เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าคนเชียงใหม่ตั้วยาวแล้วก็ขาสวยเราเลยคิดว่าเป็นจากที่ฟัง
โอ
คุณนี่ใส่ใจรายละเอียดนะเนี่ย
เขามา เราใส่ใจเธอไง
อ๋อเหรออุ้ย
เป็นคน
ยากละ
ทำไมพลอยตอบเอล่ะ
อ่ะ
ครั้งแรกจะตอบเหมือนมิ้นแต่ไม่อยากตอบเหมือนมิ้นก็ต้องตอบฉีก
อ่า
เพราะแต่กี้คิวเทก็พูดว่าแบบอุ๊ยชมเราไงว่าเอ้ยขาสวยก็เขาน่าจะมองก่อนแต่ว่าอีกมุมนึงก็น่าจะชอบผู้หญิงแต่งตัวเก่ง
เฉลย
เฉลยอ่า
เฉลยอ่ะ
ได้แก่
โอ้ยชอบผู้หญิงขาสวย
เอ้ ย เช็คขาตัวเองก่อนเลยได้อยู่
ทุกคนผมไม่ใช่แบบว่าเดินไปไหนก็มองแต่ขาไม่ใช่นะทุกคนก็
ไม่มันคือ preference
ใช่แอบแอบดูครับผมแอบ
อ่ะ
วันที่ผมใส่แว่นดำก็นั่นเลย <laughs> เราเล่นเราเล่นครับผม
ถ้าต้องสั่งอาหารไทยให้กับคิวเท
อืม
อ่า
สองสาวจะสั่งเมนูอะไร
ไทย
ข้อ A กะเพราหมูสับข้อ B ข้าวผัดทะเล
อ่านี่ยากนะครับเนี่ยแล้วก็
ก็เลยตอบมั่วๆไปก่อน
เราว่าอันนี้
อืม
อ่าทำไม
อืม
คำ
ถึงตอบ A
เพราะมันเป็นอาหารที่กินง่ายนึกไม่ออกก็กินอันนี้แหละ
โอ้ โอ้โอ้ อ่า
เอ อ
ก็คิดว่าเขาแบบดูเป็นคนชิลๆอะไรอย่างนี้แล้วกะเพรามันหาง่ายไงข้าวผัดทะเลมันไม่ได้มีทุกที่รู้สึกว่ากะเพราน่าจะ เป็นอาหารที่แบบอิ่มแล้วก็พลังงานเยอะเออคนทำงานแล้วก็
คนทำงานอ่ะเออคนทำงานยิ่งทำ YouTube อ่ะมันต้องเร็วอ่ะ
อืม อ่า
เราก็เราก็คิดว่าคิวเทอาจจะแซ่บเหมือนกะเพราก็ได้
เออ ว้ายเอาอีกแล้ว
กะเพราครับผม กะเพราครับจำเป็นนักกะเพราครับผม
เพราะอยากแซ่บ
จับแซ่บครับผมกะเพราทุกมื้อครับ
ถ้าต้องเลือกสถานที่ท่องเที่ยวสักที่ที่จะไปด้วยกัน
อืม อืม
อ่า
คิดว่าจะพาคิวเทไปเที่ยวที่ไหน
อืม
อืมข้อที่หนึ่งทะเลภูเก็ตข้อที่สองดอยเชียงใหม่
อ่ะ
เอาเอก็ได้อะ
เพราะเขาบอกว่าเขาชอบเชียงใหม่มันชิล
ใช่ใช่ชอบฟังนนทนนท์ด้วย
ใช่แล้วก็อีกอย่างเขาเป็นคนฟังธรรมะ
ใช่ใช่
อ๋อนนท์เออ yeah yeah yeah
งั้น อะเพลงอะไรอ่ะ
แล้วนนทนนท์เกี่ยวอะไรกับดอยอินทนนท์
ก็ไปก็ไปฟังเพลงนนทนนท์ที่ดอยอินทนนท์ไง
นนท์เหมือนกันไง
โอเค
อืมมันมันรักแรกมันลืมแย่
คนฟัง
ไม่เคยฟังแน่เลย
ไม่เคยฟัง
ตอบอันนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาชอบดอยอินทนนท์ที่เชียงใหม่แต่เราคิดว่าเฮ้ยทะเลภูเก็ตมันก็ดีนะ
อืม อืม อ๋อ
เออสายชิลสายไปทะเลเขาอาจจะ
อ๋อ
อืม
ชอบก็ได้แต่เขาแค่ยังไม่ได้พูดถึง
อ่า
อ่า
อ่าอ่ะก็เลยทะเลภูเก็ต
ถูก
คำตอบที่ถูกคือเอ
ว้าย
ทะเลภูเก็ตชอบชอบชอบไปทะเลภูเก็ต
เคยไปยัง
เคยเคยไปเคยไปสมัยนู้น
เคยเคยไป
ไปอีกรอบกันไหมไปสองคนเลยเดี๋ยวพลอยใส่บิกินี่เลย
ผมจะไป
อยากเห็นมิ้นใส่บิกินี่ปะล่ะ
แต่แต่เหมือนเคยเห็นอยู่นะในไอจีใช่ป่ะ
ยังไม่เคยมีบิกินี่
ใช่เหรอยังไม่เคยมีเหรอ
มีแต่ยัง
นี่
ที่มันอ๋ออ๋ออันนั้นไม่ใช่บิกินี่ใช่ไหม
ไม่ใช่บิ
ถ้า
อ่
กินี่
เกิด
า
เทปนี้ อี พี นี้มียอดวิวถึงห้าแสนมิ้นจะใส่บิกินี่
มากไหม
จริงเหรอได้ครับถ้าถ้าถึงห้าแสนเดี๋ยวผมใส่ด้วยครับบิกินี่
โอเคโอเคนะ
จริงหรือเปล่าว่าผู้ชายชอบดูผู้หญิงใส่ชุดบิกินี่
ชอบครับ
แฟนใส่ชุดว่ายน้ำห่วงไหม
ไม่ห่วงไม่ห่วงยังไงก็ได้คือคือแฟนแต่งตัวยังไงไม่ไม่ห่วง
ไม่ถึง เออนี่อยากรู้ผู้ชายชอบผู้หญิงใส่บิกินี่สีอะไร
สีขาว
เพราะทำไมเพราะมันบาง
เพราะว่าคนเกาหลีเคย survey มาแล้ว
เหรอ
ที่ของเขาเขาเคย survey แบบจับผู้ชายหลายร้อยคนอะถามว่าชอบบิกินี่สีอะไรครับเขาตอบว่าสีขาวเยอะสุด
เพิ่งรู้แต่ผู้หญิงอาจจะชอบใส่สีดำ
เหรอ ใช่เพราะมันจะขับผิว
ขับผิวแล้วก็แบบพรางหุ่น
ให้มันดูขาวขึ้น
อ๋อเหรอแต่จริงๆส่วนตัวชอบทุกสีเลย
ใดๆ คุยกันมานานแล้วค่ะงั้นเราไปทำกิจกรรมไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไปเดทกันดีกว่า let's go
ไป challenge ของเรามีอยู่ว่าจะให้ทั้งสองสาวเนี่ย แทนชื่อของ คิวเท โอป้าเนี่ยให้แบบใน ฟีลแฟนเลยห้ามเรียกเธอห้ามเรียกคิวเทอะไรอย่างเงี้ย
พอจะเรียกคิวเทว่าอะไรวะเนี่ย
โอปป้า
oppa อ่ะ
โอปป้าสลังเฮ
โอเค
ยาวขนาดนั้นเลยนะแน่แน่ใจนะ
ยาวไปป่ะ
ได้นะ
โอปป้าโอปป้าเฉยๆโอปป้า
แน่นะ
oppa อ่ะคิวเทว่า
เฉยๆ
ขอเรียกว่ายูแล้วกัน
ย
โอ้ยยู
ู
ตอนนี้
ครับ อ่า
เข้าไปดีกว่าเราอยู่ที่ว้าวพาร์คค่ะ
อ๋อ ว้า
อ่ะว้า
ว
ว
เอ
เย้
และคือพี่ไนท์พี่ไนท์จะพาเราเข้าไปเดินเที่ยวข้างในค่ะเข้าไปเลยค่ะพี่ไน
โอเค เชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ท์
เย
โอเ
เ
้ อ่ะ
ค
อ
เราเข้าไปดูข้างในกัน
เรามาเริ่มมาตรงนี้ดีกว่าครับ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมันเหมือนนั่นเนี่ยพี่ เหมือน
แฮมแฮมสเตอร์
hamster wheel ครับ
เหมือนเหมือน
ที่แฮมสเตอร์วิ่ง
เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่
เครื่องเครื่องซักผ้าเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เหรอ
อุ้ยน่าลองมากเลย
ใช่เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับเราอ่าก้าวเท้าไป
ดูว่าอะไรดูดิ คิวเทเรากำลังวิ่งในใจเธออยู่
เออ เออ โอ้ย
ไม่มีที่สำหรับพลอยเลย
พี่
เด็กกล้านอนนะครับผู้ใหญ่อ่
เด็กกล้านอน
อุ้ย
า
ทับปูเหรอ
มืออ่าโอเคเราอย่าเอาขึ้นนะ
อ่ะแล้วไงต่อ
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วเฮ้ยลอยลอยตัวลอยตัวลอย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอมเทพสามตาเรามาดนใจโอมเทพสามตาเรามาดนใจ
เออใจต่อตาเรามาโดนใจอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยถ้าถ้าอย่างนี้เจ็บแน่นอน
เพราะว่าเจ็บเจ็บ
อ่ะเจ็บ
มันจิ้มตูดพี่มันจิ้มตูดอ๋ออ๋อพี่มันจิ้มหลังอ๋อพี่มัน
เฮ้ยตะกี้ลืม challenge เร็วต้องเรียกเขาว่า oppa ใช่ไหม
อ่
อ่า
อ่
า
ลืมไม่เราสองคนก็คือคิวเทคิวเทตลอดเวลา
า
แต่ว่าแต่ว่า
โอปป้า
แต่ว่าแต่ว่า
เด้
ตอนนี้มีคนโดนลงโทษแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
เพราะว่าเราได้ให้ challenge กับคิวเทไป ว่าต้องหลอกล่อให้สองสาวทำยังไงได้ต้องทำท่าคิวเทโอปป้า
อ้าว
เอาจริงเหรอ่
ใช
อ่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้มิ้นท์หรือพลอยเนี่ย พูดคำว่า คิวเทโอปป้า
โอ้ง่ายมาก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 อ๋อเหรออ๋อผมลืมผมลืม อ๋อเหรอ
อ้าวทุกคนลืมกันหมด
ปะ
พอพอมาเจออะไรแบบนี้ก็เล่นสนุกแล้วไงลืมทุกอย่าง
เออสนุกมากเลยใช่
แต่ว่าตอนที่เราถ่ายตอนแรกมีคน
เออ
ตอนนั่งท้อง
ทำแล้วคนแรกนั่นก็คือพี่มินจ้า
เอ๊ะ
ไม่คนที่ทำคนแรกแพ้ค่ะ
ผมคิดที่เอาปะ
อ๋อเหรอเอายังไงนะพูดเนี่ยมินอบอันนี้ปะนี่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 
เพราะมันคือ Secret Challenge
เย่นี่คือโดนทำโทษนะไม่ได้เย่แล้วก็รอดนะ
บทลงโทษไม่ยากค่ะ เราจะให้วิ่งในนี้ในลู่นี้หนึ่งนาที
โอ้ย
โอ้ ยนานนะเว้ย
นานหรอไม่นานไม่นานฮะ
ยู
ครับผม
ขอกำลังใจหน่อยอ๋อ
เออ
โอเคนะยู
นะ
นี่
วิ่งหน่อยเธอไม่หมุนเลย
มันไม่ไปเลยเธอมันไป
ไปข้างหน้าก้าวไป
เธอ
มันมันไม่ไปเลย
ข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าก้าวไป
เธอ
เธอ
เรื่อยๆ
ฟิสิกส์ฟิสิกส์เออ
ก้าวไปเต็มที่ข้างหน้าเรื่อยๆ
วันนี้ออกกำลังกายเยอะจังวะ ชีวิต
โอ้โหไปกัน
Oh my god Oh my Oh my god
โอ้ my god โอ้มาโอ้มามาอะไรอะไรกันเงี้ยเงี้ยเงี้ยยิงโน
When you come through
เอาแล้วเอาแล้วเอา
เอ้ยคุณโอ้ยคุณมิ้น
acting อีกแล้ว เทปนี้ยอมมิ้นค่ะ
เราต้องผ่าน Ribbon Man นะครับก็คือต้องทะลุริบบิ้นตรงนี้ไปห้องถัดไปให้ได้นะมันจะไม่มีอะไรน่ากลัวในนี้แต่เราต้องหาห้องถัดไปให้ได้ครับ
อันนี้คือเข้าได้เลยใช่ไหมคะ
เราหรือเราต้องให้โอป้าเป็นคนนำ
ได้ครับจะจะเรียกผมว่าโอป้าใช่ไหมครับแล้ว
You
ใช่
แล้วคุณมิ้นจะเรียกอะไรครับ
you
อยู่
ยูก็แล้วผมต้องเรียกว่าอะไร
up to you
หนู
หนูอ่ะหนู
หนู แล้วนี่อะไรหนี
บีบี
บี
อ่าบีกับหนู
โอ้บีก็น่ารัก
บีหนูเราเข้าไปไหม
บีหนู
เออ
อุ้ยขอจับมือได้ไหมอะกลัว
อ๋อได้ได้อ๋อจะจับได้ครับ
ต่อให้พี่ไนท์บอกว่าไม่มีอะไรก็กลัวไว้ก่อน
เมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำล้างมือแล้วครับใช่
โอเค เราต้องช่วยกันหาห้องใช่ไหม
เราช่วยกันแหวกเฮ้ยเราหลงอ่ะ
ไม่เห็นมีทางออกเลยอ่ะเขาหลอกเราอ่ะไม่มี
มันไม่มีทางออก
มันต้องมีประตู
ทางออกอ่ะฉันมองใครไม่เห็นแล้วใครใครบีบคอฉัน
ริบบิ้นจ้าโอป้า
เออ
อันนี้เขาจะเรียกว่า kaleidoscope เป็นการ
ไฮโดรสโคป
ใช้กล้องเนี่ยหรือว่ากระจกเนี่ยเป็นการสะท้อนมุมต่างๆนะครับ
หล่อนนะ นี้จะเป็นยังไง
จ้าเอ๋
เอ้ย
เจ๊โอป้า
ขาบี
ผี
เฮ้ยทำไมเป็นอันเดียวกันอ่ะ
อ่าเรา เราจะเห็นว่าหน้าเราเนี่ยสลับกับคนฝั่งตรงข้ามนะครับอ่
ใช่ใช่ใช่
วิ
า
ก็โออยู่นะ
จะเห็นว่าตาเราสลับกับน้องผู้หญิง
วิ
เฮ้ย
จมูกจะสลับกับน้องผู้ชายครับ
วิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแต่ปาก
ตอนเนี้ยทุกคนผมมีตาเป็นตาปากเป็นของผมแต่มีจมูกกับหัวเป็นของหนูอะ
ใช่ ใช่ครับสามารถทายอนาคตได้ว่าลูกเราเนี่ยจะออกมาจะหน้าตาแบบไหน
ว้ายจริงเหรอคือแบบ ตาได้พ่อจมูกได้แม่
นี่ชงเก่งนะเราอ่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นการจำลองการเกิดทอร์นาโดนะครับการทอร์นาโดทอร์นาโดเนี่ยจะเกิดจากลมร้อนระหว่างประเทศเม็กซิโกกับลมเย็นประเทศแคนาดา
พายุมาต้องต้องกอดกันต้องพายุมาต้องกอดกันว้า พายุว้า
ต้องหมุนด้วยต้องหมุนด้วยแล้ว
พายุ
ช่วยด้วย
พายุ
เชิญเลยครับเดี๋ยวเราไปห้องถัดไปกันนะครับเขาจะเรียกว่า
ไม่
Vortex Tunnel นะครับ จะรู้สึกงงๆอยู่นะเหมือนเราเดินผ่านจักรวาลไปนะครับ
เฮ้ยพื้นมันหมุนปะวะ
พื้นมันไม่
พื้นมันหมุน
พื้นมันไม่หมุนหรอ
หมุน
ไม่พื้นมัน
ทำไมฉันจะตายแล้วตอนเนี้ยบี
อยู่อยู่
บีฟันขาวแล้วตอนนี้
เองมันน่าจะขยับจริงปะมันขยับเลย
เหมือนขยับจริงฉันสิ
เอาแล้วไงมึงกัน
เฮ้ยชอบพลาสมาบอล
ใช่ครับพลาสมาบอลนะครับกระแสไฟฟ้าข้างในนั่นเองสามารถจับได้นะครับห้องนี้ด้านหลังนะครับจะเรียกว่า
จะผิดปะ
Frozen Shadow หรือว่าห้องแห่งความลับนั่นเองครับเชิญเลย
ห้องแห่งความรัก
ความรัก
ครับเป็นเป็นการใช้แฟลชนะครับยืนติดผนังได้เลยนะครับ
โอเค ใช้แฟด นี้อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ใช่ไหมได้ หวานเจี๊ยบ
ต้องหลับตานะไม่งั้นตาบอด
เฮ้ยชัดเลยอ่ะ
น่ารัก
อุ้ย
ว้าว
โหโคตรเท่
You are my sunshine.
เอ้า
โอ้ยพีกับโอปป้าพลอยกับโอปป้า
เฮ้ยพลอยบวกโอป้า
โอเคเดี๋ยวไปห้องถัดไปนะครับเป็นกระจกขนาดใหญ่หรือว่า Giant Kaleido นั่นเองครับ
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้สวย
เย่
น่ารัก
ตัดภาพมาที่
โอ้ย
อ่ะหมดแล้ว
อุ้ยไหวไหมครับ
ไหวไหมคะ
ไหวค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงน่ารักจังเลย
บีเขาดูดูแบบว่าต่อก่อนเข้ากับหลังออกนี่คนละคนละแบบเลยนะครับเนี่ย
ไอห้องตะเกียคือที่สุด
เฮ้ยเหมือนพื้นหมุนเลยอะ
เออฉันเวียนหัว
เหมือนเอียงมาอย่างนี้แล้ววะ
มันเอียงไปหมดเลย
โอ้ใช่
โอเคเราต่อไปเราไปดูโชว์ค่ะไซโชว์
อ๋อโอเค
ว้าว
ว้าว
วิธีการชิมนะคะ ให้แลบลิ้นออกมาแบบนี้ ไงคะอ่ามาลองเลยค่ะ ลองเลยค่ะ แลบลิ้นค่ะ แลบลิ้น เอใช่ไหม
พูดไม่ถูก
อ่าใช่
ใจจัง
อะไรนะ
โอ้ยไม่เป็นไรเนาะ
เลย
เราจะเอาขึ้นมานะคะ แบบนี้เลย
ว้า
ว้าว
แล้วหลังจากนั้นนะคะ
อุ้ย
อ่าหมุนหมุนก่อนค่ะหมุนหมุน
หมุนหมุนก่อน
เอาพี่ไปเอลซ่า
Let it go
มึงมึงเบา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 
Let it go แล้วใช้มือได้เลยใช่ไหม
แล้วก็ใช้มือบีบเร็วๆค่ะ ต้องบีบเร็วๆ
Can't hold it in anymore
Energy เยอะมาก
ว้าว เก่งมาก วันนี้ยูได้มาเดทกับพวกเราอ่ะรู้สึกเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากเลยแบบผมรู้สึกว่าบีกับหนูน่ารักมากครับผมแบบว่า
อืมเออพูดดีพูดดี
อ่าดูแลผมอ่ะเขาไม่อยากให้ผมอึดอัดหรือว่าไม่อยากให้ผมแบบว่าเก่งอะไรอย่างเนี้ยเขาก็เลยดูแลผมเต็มที่เลยแบบ
อืมพูดจา
น่ารักสุดๆเลยครับ
อืมน่าร
ดี
สนุกมากๆวันนี้
ัก
เออ
แล้วก็ทั้งสองคนก็น่ารักจริงๆครับใช่
นี
โอ้ขอบ่คุณ
แต่ว่าต้องเลือกนะคะ
แต่แต่ว่าต้องเลือกนะคะวันนี้
โอ้ยเลือกเลือกไม่ได้ผมชอบทั้งคู่เลยทำไง
ไม่ได
ไม่ได้ต้องเลือกหนึ่งคนเท่านั้นตามธรรมเนียม
้ ใช
เฮ้ย
่ตามธรรมเนียม
โอ้แต่ยากอะทุกคนคือ
เออติ๊กตอก
ต้องวิเคราะห์ด้วยเหรอ
วิเคราะห์
ต้องต้อง
คิด
เลยว่า
พูดไหมหรือว่าเลิกหรือ
วิเคราะห์
ไม่เลือก
เลิกเลย
พูดก็ได้พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้แล้ว
เลือกก่อน
เราจะเลือกก่อนแล้วค่อยพูดก็ได้
แต่อ่ะ
ได้หมด
โอเคเลือกพี่มินครับ
อืมโอเค
เพราะว่าพี่มิน
ไม่มีนับอะไรเลย
เออ
อยู่ๆก็พูดขึ้นมาเลย
ไอ้เพราะเพราะเพราะว่าแบบอ่า พี่มิน skinship เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่วันนี้
เออเขาชอบถึงเนื้อถึงตัวทำไมเราไม่
คนชอบ
ใช
ทำ
ผู้ชายช่อบถึงเนื้อถึงตัว
เหตุผลเดียวเลยเหรอ
ใช่แต่จริงๆแต่จริงๆผมชอบทั้งคู่เลยกับสองน่ารักทั้งคู่อยู่กับสองคนเนี้ย happy ดีใช่ใช่เหมือนเหมือนสองคนนี้ก็สนิทกัน
ใช่ใช่ไหม
energy ดีแบบความแบบบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความบ้าบ้า
อ๋อตลกตลก
ใช่ใช่แบบสองคนก็แบบกล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบมี experiment อะไรก็กล้าก็กล้าทำกล้าลองไม่ได้แบบว่ามากักอะไรใช่
งั้นก็ขอให้คิวเทฝาก ติดตามได้ทางไหนบ้างคะ
ได้ครับ ตอนนี้ผมก็ก็เป็นอาชีพยูทูบเบอร์ครับผม ก็มีช่อง YouTube คิวเทโอป้านะครับ ทุกช่องทางนะครับ ติดตามได้นะครับ ยกเว้น Twitter กับ OnlyFans กับ วี เค ไม่มีนะครับ
อ่า
ถ้ามีก็เดี๋ยวจะแจ้ง
อย่างอื่นก็มีหมดนะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ
เอ้ยเอ้ยไม่หมดติ๊กต่องติ๊กตอก
TikTok ก็มีใช่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาให้ตรงนี
ใช่
้
เอใช่
ฝากฟีลแฟนให้ได้ปัดให้หน่อยดิ
ได้ครับอ่าฟีลแฟนได้ปะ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 ฝากด้วยนะทุกคนฟีลแฟนได้ปะนะครับฝากด้วยนะปะกระทืบไลค์กดแชร์กดติดตามกระทืบติดตามด้วยนะครับฟีลแฟนได้ปะนะครับทุกคนปะปะนะครับปะ
subscribe ด้วยนะปะ
subscribe ด้วยนะปะคอมเมนต์ปะนะครับทุกคน
ใช่แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ
ลูกค้าปะเข้ามานะครับ
เอ
ปะเข้ามา
อ
subscribe ปะขึ้นฟ้า
เออ แล้วก็ขอบคุณสถานที่นะคะ Wow Park ที่ชั้น
ว้าวปะ
ห้า เกตเวย์เอกมัยนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์สวนสนุกวิทยาศาสตร์ในรูปแบบ Interactive นะคะ ยังไงใครอยากจะมาเที่ยวเล่น หรือมาเดทกันปะก็มา และสุดท้ายแล้วนะคะปะ
เอ้ ยน่ารัก
ปะ
ปะ
ไปกินข้าวกัน
ปะ
ปะปะ
ปะ